สวัสดีค่ะกับสวัสดีท่านผู้ชมแฟนช่องทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแพรพารวย คลิปนี้นะคะทั้งช่องเราจะพามาตาม สูตรหวยรายวันเด็ดๆคือเก่านะคะ สูตรหวยลาวหวยฮานอยของเซียนประโคนชัยในงวดวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะคะ ก่อนอื่นผู้ใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แก่ทั้งช่องแน่เด้อค่ะเด้อสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะเลขเซียนประโคนชัยเฮา ที่เซียนจัดคู่ให้นะคะก็มาที่สายวิ่งสายรูดนะคะท่านผู้ชมเฉียดฉิวไปอย่างละแต้มอีหลีนะคะ แล้วก็สำหรับเลขที่เขานะคะจังๆนะคะ ก็คือน้อยพิเศษนะคะที่เพิ่นจัดให้นะคะเป็นชุดสามตัวตัวนี้นะคะ ที่เพิ่นจัดให้คือศูนย์สองหกนะคะเลขที่ออกคือศูนย์สองกับศูนย์หกนะคะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดที่ได้ตัดเลนก็คงจะได้โชคได้มันคือเก่านะคะสำหรับน้อยปกติแล้วก็น้อย วี ไอ พี นะคะ เลขที่ออกคือสี่แปดนะคะที่เซียนจัดให้บางเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นจัดให้สามแปดนะคะ เฉียดแต้มเดียวคักๆเลยนะคะท่านผู้ชมเป็นตาเสียดายคักนะคะ ก็เป็นธรรมดานะคะตัวเลขก็มีเขาแน่หลุดแน่ท่านผู้ชม สำหรับเลขเซียนประโคนชัยสายวิ่งสายรูดนี่บ่พลาดคือเก่านะคะ งวดนี้นะคะเป็นงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดจะได้เป็นตัวเลขแนวทางตัวใดแบบใด ให้ เอฟ ซี แฟนช่องเฮาใช้วิจารณญาณในการรับชมเอานะคะ ก็เชิญไปรับชมและฟังจากปากของเซียนให้เซียนเป็นคน confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องแพรพารวยก็เนาะค่ะอาจารย์ งวดนี้นำตามแนวทางงวดวันจันทร์ ของหวยต่างประเทศนะคะในงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะคะอาจารย์หลังจากงวดวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะเลขของเซียนเฮามาแต่น้อยนะคะอาจารย์ เขาน้อยชุดสามตัวที่อาจารย์เน้นให้นะคะมาถึงศูนย์สองถึงศูนย์หกเลยนะคะแต่ว่าเลขลาวพัฒนาของเซียนเฮากะมาสายวิ่งสายรูดเฉียดนิดเดียวเนาะอาจารย์ สำหรับหวยลาวพัฒนา ก็เป็นธรรมดานะคะตัวเลขกับเขาแน่หลุดแน่นะคะแต่ว่าเลขวิ่งเลขแล่นของอาจารย์เฮาบ่พลาดคือเก่านะคะเขาจังๆเขารั่วๆคือเก่านะคะ งวดนี้ เขาเรื่องกันเลยนะคะอาจารย์เนาะ สำหรับงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดสิงหานะคะ
ครับ ครับอาเลขวิ่งก่อน
ค่ะ
เลขวิ่งมีศูนย์
มีศูนย์ค่ะ
สี่
มีสี่ค่ะ
เก้า
แล้วก็เก้าค่ะ
ครับจับคู่
ค่ะ
สองศูนย์
มีสองศูนย์ค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งค่ะ
สี่สอง
ก็สี่สองค่ะ
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์ค่ะ
เก้าสาม
แล้วก็เก้าสามค่ะ
เก้าสี่
เก้าสี่ค่ะ
เก้าห้า
เก้าห้าค่ะ
ครับผมครบ
ค่ะ
แปดชุด
ค่ะแปดชุดเป็นหางคือเก่าเนาะค่ะ แล้วก็เลขสามตัวค่ะอาจารย์
สามตัวก็มีสองชุดสามสี่ศูนย์
สอง มีสามสี่ศูนย์นะคะ
ศูนย์เก้าห้า
แล้วก็ศูนย์ เก้าห้าค่ะ
ครับ
สองชุดสองหางคือเก่าเนาะค่ะอาจารย์ เลขเส้นประคนชัยเพิ่นจะบ่จัดให้หลายชุดหลายหางเนาะค่ะเลขสามตัวจะคัดให้แค่สองชุดสองหางคือเก่าเนาะค่ะงวดนี้เดี๋ยวขอทวนตัวเลขของอาจารย์ก่อน
แมน
คือเก่าเนาะค่ะเดี๋ยวค่อยเน้นให้แฟนช่องเฮาเนาะค่ะ สำหรับงวดนี้เลขวิ่งเลขแลนเซียนจัดให้สามตัวมีศูนย์มีสี่มีเก้าเนาะค่ะ เลขจับคู่ได้แปดจุดแปดหางคือเก่า มีสองศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่แล้วก็เก้าห้าถูกต้องบ่คะอาจารย์
ครับผมถูกต้องครับ
ค่ะแล้วก็เลขสามตัวนะคะเซียนคัดให้สองจุดสองหางคือสามสี่ศูนย์กับศูนย์เก้าห้านะคะ ถูกต้องนะคะทีนี้ก็เน้นให้แฟนช่องเรานะคะในงวดนี้ค่ะ
ครับ ครับคุณเน้นก็มีสี่ชุด
ค่ะ สี่ชุดสี่หางเหมือนเดิม
สองศูนย์
มีสองศูนย์ค่ะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์ค่ะ
เก้าสาม
แล้วก็มีเก้าสามค่ะ
เก้าห้า
แล้วก็มีเก้าห้าค่ะ
ครับผม
สี่ชุดสี่หางคือเก่าเนาะค่ะ เลขสามตัวด้วยค่ะอาจารย์เสมอภาคคือเก่าบ่ค่ะอาจารย์
ครับตัวก็เสมอภาคพอกัน
ค่ะ เพราะว่าเลขสามตัวเซียนเฮากะคัดให้น้อยๆเน้นๆนะคะ เลขเซียนประโคนชัยเพิ่นกะ จะให้ มาตรฐานเนาะค่ะอาจารย์สำหรับงวดนี้เป็นงวดวันจันทร์ก็ขอให้เลขเซียนแตกรัวๆคือเก่าเนาะค่ะท้ายสุดสุดท้ายแล้วค่ะอาจารย์อวยพรให้แรงใจแฟนช่องเฮาคือเก่าค่ะอาจารย์ในงวดนี้ค่ะอาจารย์
ครับสำหรับหวยลาวและฮานอยในงวดวันจันทร์นี่ก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจง โชคดีมีชัยกันทุกผู้ทุกคนเด้อรวมทั้งแพรพารวยนำก็ขอให้สุขๆมั่นๆนำกันเฮงๆรวยๆเด้อสาธุ
ค่ะสาธุสาธุค่ะอาจารย์ขอให้คำอวยพรของอาจารย์เป็นจริงนะคะขอให้เหล็กแตกรัวๆยกช่องค่ะขอขอบพระคุณอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชม ก็คงจะได้ยินเสียงสัมภาษณ์ของทั้งช่องกับอาจารย์แล้วเนาะคะงวดนี้เซียนประโคนชัยก็คัดให้หน่อยๆเน้นๆอีกคือเก่าเนาะคะ เลขจับคู่สองตัวเซียนคัดให้แปดชุดแปดหางมีสองศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ เก้าสามเก้าสี่แล้วก็เก้าห้านะคะเซียนเน้นให้แค่สี่ชุดสี่หางเน้นๆนะคะคือสองศูนย์สี่ศูนย์เก้าสามแล้วก็เก้าห้านะคะ สำหรับเลขสามตัวเซียนจัดให้คัดให้สองชุดสองหางคือสามสี่ศูนย์กับศูนย์เก้าห้านะคะท่านผู้ชมนี่คือตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลสูตรหวยรายวันงวดวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะผู้ใดที่มักที่ชอบก็หยิบจับไปพิจารณาได้เลยนะคะผู้ใดบ่มักบ่ชอบก็ผ่าน ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นแค่แนวทางนะคะท่านผู้ชมตัวเลขทุกตัวมีเขาได้หรือได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสุดท้ายนะคะทั้งช่องก็ขออวยพร เอฟ ซี แฟนช่องเฮา ที่ได้เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีชัยโชคโชคมันมันเฮงปังปังกันสุขุสุขคนค่ะสวัสดีค่ะ